อุ้ยติดเอาให้มันน่ารักเลยนะเอาเหมือนของแม่เลยนะ
ลูกยายก็เลี้ยงเองหมด
แปะตรงนี้แปะตรงนี้
โซโซ่ไปติดให้มันน่ารักมากๆเลยนะ
ยาย
ไป
เอาอีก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 
เอาอีกไหมติดใครจะติดอีกมาบอกแม่นะ
นั่นอ๋อลุงถิงจะนานๆเจอที
เอาให้มันน่ารักเลยเอาติดอะไรก็พอค่ะ ไป
แต่นาบิ๊กคือบ่อยเลย
หนีไม่แต่ไม่เอาใหม่ว่าทำทีละอัน ไป ยิ้มหน่อยด้วย
อันนี้กิจกรรมอะไรคะแม่เมย์อ๋อติดสติกเกอร์
เออ ให้ยิ้มด้วยนะให้ยิ้ม
ฮะ
ด้วยนะ
bye bye อ๋
ยิ้มให้สติกเกอร์ด้วยนะ
เอายิ้มเขาก่อนยิ้ม
ออย่างนั้นนี่เอง
ลูก
ก่อนยิ้มก่อนติดก่อน
อย่างนี้นี่เอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมาเอาที
ง
ยิ้มก่อนติดก่อนลูกเอาติดติดได้เลยแล้วยิ้ม
ละอัน ว่า นี่นี่เอาไปให้พ่อแกะให้ไป
พี่เนี่ยมา
ให้พ่อแกะให้อันนี้ลูกอ่ะ
พี่โน่มา
ไปแปะให้มันเยอะๆเลยเดี๋ยวมันไม่ได้แปะนะนี่อันใหญ่อยู่นี่อันใหญ่อยู่นี่
อ่ะแปะไปเลย
ไปแปะอันใหญ่ตรงนั้นเลย
อ่ะยิ้มแบบพี่อนันต์ให้เขาก่อนยิ้มแบบพี่อนันต์
ติดตรงนี้ค่ะติดที่โทรศัพท์เครื่องนี้ลูก
นี่ คนนี้ลูก อนันต์ยิ้มไง
โอ้ยเยอะเลย เอา
ติดไม่ได้อ่ะบิ๊กเจอไหม
นี่ครับ
ทำไม่ตัว
อ๋อจะได้ไปอยู่ใกล้กล้อง
ยิ้มหวานให้บิ๊กก่อนทีนึง บ๊ายบายก่อน
ไม่ใช่อะไร
บ๊ายบายหน่อยไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีหนีไปด้วย
นี่อันนี้
สวยวัดอ่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ตัวตอบ
เอ้า
ยิ้มด้วยนะ
เอออันนี้พี่ปะ
บ๊ายบายด้วยนะบ๊ายบายก่อนเราไปเอา
ปิงปิงเออ
บ๊ายบายก่อน
อ่า
จุ๊บจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บตรงนี้จุ๊บตรงนี้ไปจุ๊บกล้องเลยจุ๊บกล้อง
ส่งจุ๊บก่อน
เอาจุ๊บจุ๊บโอ้โอ้
โอ้
ติดไหมไม่รู้
พี่แน่
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนก่อน
เออเดี๋ยวปิดไลฟ์เองใช่ปิดเป็นแล้วด้วยหลังๆ
อยากปิดไลฟ์เขาไหมล่ะลูก
จุ๊บอยู่จุ๊บอยู่ อ่ะเอาปิงปิงตักจูหน่อย
อ่ะติดดีไหม
เหนื่อย เหนื่อย